จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันอปพรครบ สี่สิบหก ปีค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคาร หนึ่งร้อยสาม ปี โรงเรียนประจวบวิทยาลัย อำเภอเมืองประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนวัฒน์เรืองเดชรักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนผู้บังคับการกองบิน ห้า ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอ ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผู้อำนวยการโรงเรียนประจวบวิทยาลัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนสมาชิกอปพรเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันอปพร ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่าวให้โอวาทและรับคำกล่าวปฏิญาณตนของอปพร หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับชมการสาธิตการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และพบปะให้กำลังใจสมาชิกอปพรซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนภาครัฐ ในภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่นอดทนและเสียสละ อุทิศกำลังกายกำลังใจและนำความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยเหลือสังคม ภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้าหาญ โดยไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆทั้งนี้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีศูนย์อปพรและสมาชิกอปพรได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณระดับประเทศจากศูนย์อปพรกลาง ดังนี้ศูนย์อปพรดีเด่น ได้แก่ศูนย์อปพรเทศบาลเมืองหัวหินและสมาชิกอปพรดีเด่นได้แก่ นางสาวพิมพิชาเปลี่ยนระดับอปพรประจำศูนย์อปพรเทศบาลเมืองหัวหิน